โอเค
สักครู่นี้เห็นมีมา
เออ
โชว์ด้วยร้องเพลงกับเตอร์เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับก็เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ครับ Timeline แล้วก็เป็นเพลงที่ได้มีโอกาสได้เล่นด้วยกันแล้วก็ร้องคู่กันเพลงไกลแค่ไหนก็ใกล้ครับ
ครับเตรียมตัวนานไหมฮะโชว์เมื่อสักครู่นี้
ก
สองโชว์อะไรเนี่ย
็ <laughs> นานเหมือนกันครับ
เออ
กว่าจะได้โชว์นี้ออกมาครับ
อืม
ก็ตั้งใจมาก
เห็นมีฉากหวานนิดหน่อยด้วย
ใช่ใช่ก็มีฉากเล่นกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กธรรมดาครับ
วันนี้เจมมาทำอะไรที่เนี่ยคะอัดรายการอะไรอะ
อ๋อครับวันนี้ครับก็มาอัดรายการตีสิบครับ
ครับ
ครับ
กับพี่เต้ยด้วย
อืม
แต่ว่าเป็นช่วงโปรโมทหนังเนาะตอนนี้
ใช่ครับใช่
เดินสายเยอะไหมครับช่วงนี้
เดินสาย
ก็ค่อนข้างเยอะครับก็ไปด้วยกันเกือบบ่อยมากๆกับพี่เต้ยสองคนก็เดินทางไปโปรโมทในสถานที่ต่าง
ตอนนี้ใกล้ฉายแล้วตื่นเต้นไหมครับส่วนตัวพี่
ๆตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่าวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้แล้วครับก็เพิ่งจะเข้าโรงเพราะว่าจริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์ที่เจมส์ชอบด้วย
ครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ข้อคิดแล้วก็ได้อะไรได้ความสนุกไปแน่นอนออกจากโรงมาก็ขอให้ทุกคนได้ความสนุกแล้วก็หวังมากแล้วก็ตัวเองก็อยากดูด้วยว่าพี่อุ๋ยจะทำมาเป็นยังไงครับ
อืม
ส่วนตัวแอบคาดหวังไหมครับข้างในเออว่ามันจะเป็นยังไงกระแส
อุ้ยผมยังหวังให้ตัวเองไปดูเลยครับคือ ก็หวังครับส่วนหนึ่งแต่ว่าผมอยากไปเห็นมากกว่าว่าพอหนังเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงพี่อุ๋ยว่าทำยังไงบ้าง
เดี๋ยวว่านอกจากหนังก็จะมีโปรเจกต์ใหม่เป็นอะไรครับพี่เจมส์ตอนนี้โปรเจกต์กำลัง
โปรเจกต์ใหม่อีกมีอะไรครับเจมส์
จริงๆแล้วที่ผมเดินทางไปที่เกาหลีครับ
ครับ
ก็ได้กลับมาเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้เอาไปออกรายการไหนหรือว่ายังไม่ได้เอาไปพูดที่ไหนว่าผมไปทำอะไรมาบ้างก็เลยจัด fan meeting ขึ้นแล้วก็เอาสิ่งที่ผมไปเรียนจากเกาหลีมาเนี่ยมาในงาน fan meeting งานนี้ครับที่เป็นของผมเองนะ
ครับ
ครับ
fan meeting ผมเอง
อืมอันนี้
จะมีเมื่อไหร่ครับพี่เจมส์
จะมีเมื่อไหร่อะไร
จะมีตอนวันที่ 26 กุมภาพันธ์ครับแล้วก็เปิดขายบัตรวันที่
ครับ
25 มกราคมนี้ครับ
อืมเรียกว่าเราจะได้แฟนคลับจะได้เห็นความพิเศษอะไรบ้างครับแบบ meeting ครั้งนี้เจมส์
โอ้ย ก็เยอะพอสมควรครับ เพราะว่าก็มีทั้งโชว์ร้องโชว์เต้นแหละครับที่เราไปแอบทำในเกาหลีแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นโชว์ที่เล่าเรื่องผมด้วยแล้วทุกคนก็ได้มามีกิจกรรมเล่นกันด้วยผมสนุกแน่นอนครับงาน
อืม
fan meeting ครั้งนี้
จัดที่ไหนครับพี่เจมส์ครั้งนี้
จัดที่ไหน
จัดที่พารากอนฮอลล์ครับ
ครับ
ครับทั้งหมดก็เกือบ5,000 คนครับ
โอ้
เริ่มจำหน่ายบัตรอะไรยังไงแล้วหรือยังเจมส์
ก็เดี๋ยวมีแถลงข่าวครับวันที่22แล้วว่าจำหน่ายบัตรวันที่ 25 มกราคมนี้ครับก็รอติดตามดูรายละเอียด
ตอนนี้เริ่มเตรียมตัวซ้อมหรือยังครับพี่เจมส์
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับก็มีการซ้อมกันอะไรเยอะแยะด้วยมากมาย
มี guest รับเชิญไหมฮะงาน
อืม มี
มีครับมีครับมีครับก็เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีว่ามีใครบ้าง
เซอร์ ไพรส์ อืม
เอาแล้วผลงานที่เกาหลีของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่เจมส์คืบหน้ายังไง
เป็นยังไงบ้างเจมส์ พัฒนาเพิ่มหน้าอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ก็จริงๆแล้วที่ไปเกาหลีมาก็ฝึกแหละครับฝึกเรื่องเรียนร้องเรียนเต้นมาแล้วก็ในส่วนหนึ่งแล้วก็จริงๆแล้วเรามีเพลงด้วย เพลงที่เราไปทำที่ประเทศที่ไปทำจากเกาหลีมา
ครับ
ใช่ก็เป็นเพลงภาษาเกาหลีเลย
เอออันนี้จะได้องได้เห็นอะไรที่ไทยยังไงเมื่อไหร่ครับเจมส์สำหรับ
ก็ใกล้แล้วครับเดือนหน้าแล้วก็รอดูรายละเอียดด้วย fan meeting ก็เอาอันนี้ไปลงด้วย ครับ
อืมนอกจากผลงานเพลงแล้วเดี๋ยวจะมีละครด้วย
ครับ
ในตัวเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ใช่ครับ ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนในการเตรียมงานครับ
ครับ
ล่าสุดก็เพิ่งไปเจอพี่แหม่มกับป้าแจ๋วมา
อืม
ก็ได้พูดคุยกันก็รอถึงขั้นเตรียมงานแล้วก็เดี๋ยวรอวัน fitting กัน
เออ
ครับ
อันนี้ได้ร่วมงานกับพี่ญาญ่า เป็นยังไงครับเหมือน
โอ้ย
กระสงกระแสอีกแล้วเจมส์
ดี พอดีใจดีใจครับถ้างานพี่ย่าเพราะว่าพี่ย่าผมก็ติดตามผลงานพี่เขาแหละครับเขาเป็นคนที่เล่นละครเก่งแล้วก็โอ้ยไม่ได้เล่นกับพี่ย่าผมว่าก็ต้องทุกคนก็ต้องดีใจอยู่แล้วครับ
เออ
ครับส่วนตัวแอบเกรงไหมเพราะว่ากระแสแฟนคลับเขาก็แบบ
อืม กระแสแฟนคลับเขาแบบเออยาย่าณเดชน์ยาย่าณเดชน์ตลอดอะไรอย่างเงี้
ทำไมต้องเป็นกับเจมส์จิ
ครับก็จริงๆแล้วผมอยากให้ดูเรื่องผลงานมากกว่า
ยความหมายของเรา อืม
ก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงแล้วค่อยตัดสินเนาะก็อย่าเพิ่งรีบรีบรีบด่วนตัดสินใจกันไป
คาดว่าจะได้เปิดกล้องกันเมื่อไหร่ครับพี่เจมส์
เออ
ก็กุมภาครับไปปลายกุมภาครับว่าเจ้ากับพี่แหม่มก็บอกแล้วว่าไปปลายกุมภาก็จะได้เห็นกัน ครับ
เออ
พี่เจมส์ขอถาม
มีข่าวเมาส์มา
นิดนึงเขามีข่าวมาว่าเราแอบไปแบบปรึกษา
งอมีครับ
ปรึกษาคุณหมุอ
ค ณหมอเกี่ยวกับปัญหาเส้นผม
เส้นผม
โอ้ย
ศีรษะอะไรอย่างเงี้ยเจมส์
ไม่มีครับมันเป็นเรื่องโอ้ยตั้งนานแล้วครับตั้งนานแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไร
เออ อืม
ยังไม่ค่อยมีอะไร
คือกระแสข่าวมันก็มาค่อนข้างแรงเหมือนประมาณว่าพี่เจมส์กลัวผมหัวล้านอะไรอย่างงี้
คืออะไร ลาน
เออ
ก็ทำงานทุกวันนะครับ <laughs> แล้วมีผมอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วก็จริงๆแล้วได้ไปปรึกษามาตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วแหละครับตั้งแต่ช่วงนานแล้วนานแล้ว
เออ อืม ครับแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
นี่ก็ปกติดีครับปกติดี
ปกติไม่มีผมร่วงหรือว่าต้อง
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
ไม่ห่วงใช่ไหม
ไม่ห่วง
ไม่ห่วงไม่ห่วง
เออ
ไปปรึกษาตั้งแต่นานแล้วครับ
ครับ
เออ
คุณหมอได้ลงแนะนำอะไรยังไงมาบ้างครับเจมส์
ก็ไม่มีอะไรครับเราก็ได้มีโอกาสได้กินโปรตีนที่บำรุงผมแค่นั้นเองครับก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเพราะว่าก็ยังไม่ได้น่าเป็นห่วงมาก
อ๋อ เออ
มากนัก
โล่งใจแล้วเนาะ
เพราะว่าตามปกติ
โล่งใจโล่งใจจ้ะ
เข้าใจแล้วมีกระแสข่าวหนึ่งเขาบอกว่ามีหมอดูทักว่าเราเนี่ยจะดังเทียบเท่ากับพี่เบิร์ดเลยเป็นซุปตาร์แบบดังขนาดนั้นเลยเจมส์
ไม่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 ครับไม่โอ้พี่เบิร์ดเขาเป็นตัวจริงในวงการมานานมากมากแล้วครับจริงๆแล้วผมแค่ได้เสี้ยวหนึ่งของพี่เขาผมว่าถือว่าดีใจมากแล้วครับ
โอ้ เออ ครับ โดยส่วนตัวมีโอกาสได้แบบเจอพี่บงพี่เบิร์ดอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับหรือติดตามผลงานอะไรอย่างนี้ไหมเจมส์
ถ้าติดตามผลงานก็พอมีบ้างครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสเจอก็คงยังไม่ได้มีครับแต่ก็ยังอยากหาโอกาสได้ไปสวัสดีแล้วก็อยากไปฝากเนื้อฝากตัวด้วย
อืม เออ
ครับครับ
ทำตัวเป็นสิ่งนี้นะ
ครับ
อยากจะถึงขั้นแบบดังเท่าพี่บงพี่เบิร์ดอะไรไหมซุปตาระดับประเทศเลย
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงแน่นอนครับหนึ่งก็เป็นแค่ นี่แหละผมตัวน้อยๆคนหนึงอยู่นี่แหละครับในวงการนี้
เออ เออ
ครับ
ครับเดี๋ยวขอถามเรื่องหนังนิดนึงเห็นว่าจะไปโปรโมทที่เชียงใหม่ด้วยเปิดตัวที่เชียงใหม่
แต่ก็ อืม
ครับภาพยนตร์ไทม์ไลน์ก็จะมีไปเปิดรอบกาล่าเนาะใช่ป่าวะใช่ป่าวะถูกละครับ
อืม
<laughs> ก็ไทม์ไลน์ครับก็จะมีเปิดตัวกาล่าที่เชียงใหม่ด้วยครับ
อืม
ในวันที่6กุมภาพันธ์ครับ
อื มตอนนี้ก็
แฟนๆที่อยู่ที่นู่นก็
ครับมาอยู่นู่นก็เดี๋ยวไปเจอกันเพราะจริงๆแล้วก่อนที่จะไปเปิดกาล่าก็จะมีมาพูดคุยกันด้วยมานั่งคุยกันก็อยากให้ทุกคนได้ไปติดตามกันนะว่าความคืบหน้าเป็นไงบ้างแล้วก็
อืม
13 กุมภาพันธ์นี้ก็จะเห็นกันแล้วครับ
อืมโอเค
ฝากติดตามนิดนึงครับพี่เจมส์ครับ
ฝากติดตามหน่อยเจม
ครับก็ฝากติดตามครับว่าภาพยนตร์ไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำครับซึ่งเป็นภาพยนตร์รักที่เรียกว่าพี่อุ๋ยเขาตั้งใจมากให้เป็นภาพยนตร์ที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักกับความรักครับแล้วก็แฟนมีตติ้งผมด้วยนะครับ 26 กุมภาพันธ์นี้ครับ